วิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม คลิปนี้เป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพนด้าตาปรือนะจ๊ะ กลับมาแล้วจ้า กับ Dragon Hatch ที่มากับ ไบโอ หกเก้า นะคะ Dragon Hatch เกมฮิต ไหนลองมาดูซิ วันนี้ วันนี้ได้พกทุนมา หมื่นหกพัน นะคะ เบ็ดไปเลย หนึ่งร้อย อ่ะมาดูกันนะคะ Dragon Hatch นะคะ ฟีเจอร์เกมมันจะแบบหาสัญลักษณ์ที่เหมือนกันนะคะ สี่ตัวนะ ที่ต้องเรียงกันติดๆกันเลย ถ้าเกิดไหลไม่หยุดเนี่ย มันจะแตกเรื่อยๆ เห็นสัญลักษณ์ด้านบนไหมคะ ด้านบนมันจะมีแถบด้านบนมันจะเป็น ลูกมังกร สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็จะมี นางพญามังกรนะ ไหลๆไปค่ะ อ่า มันจะมีนางพญามังกร เรามาปลุกแม่มังกรกัน เบ็ดเรื่อยๆ เบ็ดร้อย สวยๆ สี่ตัวเรียงกันนะคะ สี่ตัวเรียงกันนะ อุ้ย ร้อยห้าสิบ สี่ตัวขึ้นไปมันจะแตกไหลรัวๆนะคะ อ่า เบ็ดกันไปอย่างนี้แหละ มาปลุกแม่มังกรกัน สองร้อย สวยงาม ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ ได้สักสามหมื่นก็ค่อยหยุดนะวันเนี้ย <laughs> อืม มา สำหรับคนที่แบบขี้เกียจนะเหมือนด้านะ แพนด้าตาปรือ กด spacebar เลยจ้า คือลองมาหลายครั้งแล้วนะ auto ก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่คิดว่านะ มีความรู้สึกว่าตอนสูตรมันมาบอกว่าแบบ Dragon Hatch มาแบบ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย กด spacebar รอเลย พกทุนมาหมื่น แต่ถ้าทุนน้อยก็ bet แบบ bet ไปไล่ step bet ไปนะ ด้าบอกแล้วตอนแรกจะแบบจะทำแบบ step bet ให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะไว้ข้างๆนะคะ ไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะที่บอกไว้นะ ฝากไว้ด้วย ฝากเพื่อนๆไว้ด้วย at b i b bio อุ้ยตายละผิด bio หกเก้านะคะ bio หกเก้า สมัครปั๊บรับสูตรฟรีนะจ๊ะ ไม่มีขั้นต่ำไม่มีทำเธอนะจ๊ะ ไม่มีที่ไหนให้แบบนี้นะคะ อุ้ย เอ้ย วันนี้มันแตกดีอ่ะ โอ้ รอแม่มังกรตื่น ปลุกสิลูก ปลุกแม่เขาหน่อย นอนจัง นี่ ห้าร้อย เป้ง นี่ หกร้อยสี่สิบ เอาสิ เอาดิ เอาดิ ให้กูบ้างเหอะ กระแทกเข้าไป รอแม่มังกรตื่นนะจะตื่นไหมน่า อย่าลืมนะคะ เล่นอย่างมีสตินะ ได้แล้วถอน ได้แล้วเลิกนะ เก็บกำไรไว้แบบ ค่อยเล่นวันถัดไปนะคะ นี่ เอาสิ เอาดี โดดจังเลยตัวเขียวเนี่ย อุ้ย สี่สิบบาท ยังไม่ได้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้นะ ยังขาดทุนอยู่นะ ไม่เลิก ไม่ยอม ไม่ยอมโว้ย อุ้ย เอาดี มาแล้ว อุ้ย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  ตื่นไหมอะ ตื่นไหมอะ อุ้ย ห้าร้อยสี่สิบ ดอกนี้มาสวย เติมอีกร้อยหนึ่ง ไปอีกร้อยแปดสิบ ยี่สิบก็ยังดี อุ้ย ลาดมาเลยจ้า เรียบร้อย จุกจุก แปดร้อยยี่สิบ อืม ร้อยสี่สิบ สามร้อย เอาดี ตื่นแล้วจ้า มาสิจ้า สี่ตัวขึ้นไปแตกไหลรัวๆกระแทกเข้าไป อู้ ไหลมาฉ่ำๆเลยจ้ะแม่จ๋า สองพันแปด เออ สองพัน ไปต่อ ไปต่อดิ ไปต่อดิ หกร้อย เอาอีก เออ ไหลมาฉ่ำๆแม่จ๋า อย่าหยุดจ้า อย่าหยุดจ้า แปดพันสี่นะคะ โอ้ย มาอีก เอาอีก สามร้อย เอาอีกแม่ ห้าร้อย เอาสิ มันจะไหลเรื่อยๆ ไหลรัวๆอย่างเงี้ยค่ะ ร้อยห้าสิบ เอาสิ เท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละ เก้าพันหก เออ หกร้อย มาเลยมาเรื่อยๆ สวยๆเลยแม่ ไหลมาจากหูย จุก สามพัน อุ้ย สองพัน เออ ขู่ไปงั้นละแม่ สองพัน มาสวยๆ ไหลไป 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 อุ้ย ห้าร้อย หมื่นหกแล้วนะ หมดดอกนี้พอได้แล้วนะคะ เลิกได้แล้วนะ เล่นอย่างมีสติได้แล้วเลิกได้แล้วถอนนะคะ โอ้ยแปดร้อยเอาสิ เอาสิ เอากับแม่เขาสิ อุ้ยหมื่นแปด ตายแล้ว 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 เออ คู่เก่ง ไหนมาดูซิรวมได้เท่าไหร่ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ สวยๆเลยนะ มาวันนี้เบ็ดร้อย เนี่ย กำไรวันละนิดวันละหน่อย แต่วันนี้แบบช่วงนี้พกทุนนะพกทุน อย่าลืมนะคะเพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะคะ ไบโคหกเก้า สมัครปั๊บรับฟรีฟรีเดี๋ยวล่าจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ลองจิ้มลิงก์เข้าไปดูกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำขยันทำคลิปมากเลย